pH7.14 ช่องเล่านิยาย วันนี้ขอนำเสนอเรื่องทุ่มเทเพื่อรัก Dedicate to you ตอน ทุ่มเทเก้า เอฟ ซี Number one
คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน ตัวละคร เหตุการณ์ไม่มีอยู่จริง สถานที่มีอยู่จริงเป็นบางกรณี นักเขียนนำมาปรับแต่งใช้เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ในนิยายเพียงเท่านั้น และนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายวาย ชายรักชาย เคะท้องได้ หากนักอ่านที่ไม่ชอบแนวนี้ หรือว่าไม่เคยฟังแนวนี้มาก่อน หากทำใจได้ก็กดรับฟังต่อไปได้เลยค่ะ ดังนั้นผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ พิกวามิมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกึ่งยินยอมกับคอน sexual harming มีการบรรยายฉากเลิฟซีนผู้ฟังที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม
เหนื่อยวะโคตรคิดถึงมึงแลน้องฟ้า ใบหน้าที่ดูเหนื่อยล้าของเพื่อนซีตัวโตตรงหน้ากำลังอ้าแขนกางออกรอให้เพื่อนซีต่างใสได้เดินเข้าไปโอบกอดตามความคิดถึงเมื่อได้เห็นหน้ากันในทันทีทว่าคนตัวเล็กกลับยกยิ้มพร้อมกับเดินเข้าไปหาอ้อมกอดของเพื่อนสนิทสุดรักนั่นจริงๆแต่ทว่าฟารังกลับใช้ฝ่าเท้าเขี่ยลงไปบนหน้าแข้งแข็งแทนที่จะสวมกอดคนที่รออยู่จนเก้อไอ้น้องฝ่าไอ้เช่นนี่เล่นทรีนเดี๋ยวปัดเหนียวกูอุตส่าห์โรแมนติกใส่เฮ้ย หมดกันความโรแมนติกกูหมอกที่เอาแต่บ่นอุบออกมามากมายที่ตอนนี้ตนได้ถูกเพื่อนซีมาดกวนแกงใส่กันอย่างนี้เจ้าเพื่อนตัวแสบตัวดื้อเล่นมายืนดักรอต้อนรับกันแบบกวนๆตรงหน้าประตูแบบนี้เลยฟารังถึงกับหลุดขำออกมาก่อนที่จะได้เห็นใบหน้าคมเข้มของเพื่อนสุดหล่อยู่ยี่ถึงกับยอมขยับเข้าไปหาแต่โดยดีแล้วเป็นฝ่ายสวมกอดคนที่มีสีหน้าติดฉุนอยู่แทนโอ้พี่หมอกของน้องฟ้า กอดกอดนะครับเหนื่อยมากเลยเหรอดูทำหน้าดิยิ้มให้น้องดูหน่อยเร็วฟารังที่เห็นคนหน้าบูดยังไม่ยอมหายงอนกันจนไม่ยอมยกแขนขึ้นมากอดตอบรับกันเลยแม้แต่น้อยคนตัวเล็กจึงได้ยกมุกเดิมขึ้นมาใช้กับคนตรงหน้าในทันทีคนที่แพ้ลูกอ้อนเสมอมานั้นในท้ายที่สุดก็ยังคงเป็นฝ่ายแพ้ใจให้กับฟารังอยู่ดีนั่นแหละหมอกจึงยอมแก้แค้นเพื่อนรักด้วยการดึงแก้มให้ยืดพองจนโยติดมือออกมาเสียเลย โอ้ยงงูเย็บ สมน้ำหน้าฝ่ามือใหญ่ยอมปล่อยออกจากแก้มแดงขึ้นสีแล้วดันหน้าผากเหม่งของฟารังให้ห่างออกไปส่วนคนที่อาฆาตแค้นไม่ยอมบ้างจนต้องเอาคืนด้วยการกระโจนโถมน้ำหนักใส่ร่างสูงเสียเลยแล้วรีบส่งฝ่ามือเล็กฟาดเข้าไปที่หัวไหล่กว้างแบบไม่ยั้งมืออย่างที่ชอบตีเล่นใส่กันโบ๊ะบะดังเช่นตอนอยู่คอนโดที่ใจกลางเมืองหลวงด้วยกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งนั่นเองหมอกที่เพิ่งจะมีโอกาสได้บินมาหาคุณแม่มือใหม่ก็เป็นช่วงที่น้องฮาร์ปอายุได้ราวๆย่างเข้าสู่วัยสามขวบแล้วพอหมอกมาถึงปุ๊บก็ดันได้เจอหน้าเพื่อนรักตัวเองที่ไม่ได้เจอกันมาถึงสองปีปั๊บ ทั้งคู่จึงต้องรีบจ้อบทเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตในแต่ละวันให้คนตัวเล็กได้ฟังแบบไม่หยุดหย่อน ไหนจะบ่นเรื่องช่วงมหาวิทยาลัยที่ว้าวุ่นขนาดไหนกว่าจะเรียนจบ พอเรียนจบคิดว่าจะได้บินมาหาหลานได้ในทันที แต่ที่ไหนได้กลับมีเรื่องวุ่นวายที่ต้องทำอีกเยอะแยะกว่าตอนจะเรียนซะอีก ไหนจะเป็นช่วงฝึกงาน อีกทั้งช่วงที่ต้องตะรอนหางานอย่างยากลำบากอีกด้วย พอได้ทำงานแล้วก็ต้องทำให้ผ่านโปรก่อน แถมยังต้องทำงานให้ครบหนึ่งปีขึ้นไป ถึงจะได้วันลาหยุดพิเศษมาอีก หมอกที่เอาแต่เจ้ยแจ้วบ่นนู่นนี่นั่นบราบราราวกับหมีกินผึ้ง หมอกคนพูดมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงเอาแต่บ่นให้ฟาลังฟังเหมือนกับชีวิตนี้ไม่ได้เจอกันมาเป็นสิบสิบปีก็ว่าได้ ทั้งทั้งที่ได้คอหากันแทบจะทุกวันอยู่แล้ว จนเดี๋ยวนี้น้องฮาร์ปจะต้องถามหาอาหมอกตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ ถ้าหากวันไหนไม่ได้เห็นหน้ากันผ่านจอสมาร์ทโฟน แต่ก็นะ อย่างว่าแหละ พวกเขาทั้งคู่สนิทสนมกันตั้งแต่เจ้าท้องฮาร์ปอยู่ในท้องของฟาลังแล้วนี่นะ เออ ว่าแต่หลานสุดที่รักกูล่ะ คนผิวน้ำผึ้งที่เพิ่งจะนึกออกว่าตนเองมาที่นี่เพียงเพราะสาเหตุใดหลังจากที่ได้เงียบเสียงลงไปจากการพรึมพำบ่นบลาบลาไปนาน พอได้เจอฟารังทีไรตนเองก็เพ้อบ่นเรื่องสัพเพเหระให้เพื่อนซีคนนี้ได้ฟังแบบหมดเปลือกทุกทีจนราวกับเป็นคู่ชีวิตของกันและกันก็ว่าได้ ฟารังยกยิ้มตามเมื่อได้เห็นสีหน้าเพื่อนซีที่เพิ่งจะนึกถึงเรื่องสำคัญออกแต่ที่หมอกเงียบเสียงลงไปนี่ไม่รู้ว่าที่ตัดจบลงไปเสียดื้อๆก่อนนี่เป็นเพราะเจ้าตัวหมดเรื่องที่จะคุยแล้วหรืออาจจะเป็นเพราะเหนื่อยแล้วกันแน่อันนี้ฟารังก็ไม่แน่ใจพอหมอกได้นึกถึงจุดประสงค์ที่ตนได้ตั้งใจถ่อจนมาถึงที่นี่แท้จริงออกก็รีบเอ่ยปากถามถึงน้องฮาร์ปจอมอเริดขึ้นมาในทันทีหลับในห้องเด็กน่ะจะเข้าไปนอนกับหลานก็ได้นะมาถึงเหนื่อยๆแต่กูว่ามึงน่าจะเหนื่อยตอนมาบ่นให้กูฟังมากกว่าคุณแม่มือใหม่ยังคงเอ่ยแซวเพื่อนซีตัวโตไปพร้อมด้วยน้ำเสียงค้ำอยู่ในลำคอ เออ ก็รู้ดีนี่มึงนี่สมกับเป็นลูกกูเลยจ้าเป็นลูกก็ต้องย่อมฟังพ่อบทไงไอ้หนูลูกนี่ขนาดมึงมีลูกแล้วนะเนี่ยยังไม่ลดความดื้อแพ่งลงเลยนะมึงเนี่ยหมอพูดจบก็ได้ยื่นมือไปบีบปลายจมูกโด่งรั้นของคนตัวเล็กในทันทีฐานมันเกี้ยวแล้วได้ผุดลุกขึ้นยืนเต็มความสูงเจ้าตัวทำท่าจะก้าวขาออกเดินมุ่งหน้าตรงไปทางห้องเด็กในชั้นล่างแต่ทว่าขายาวกลับชะงักและได้ผินหน้ากลับมาหันมองใส่ฉงนฟาลังที่มองกันอยู่ในทันที เออกูว่ากูไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเดี๋ยวหลานจะเหม็นเหงื่อเอาและไม่ประทับใจตั้งแต่แรกพบกันทำไงคะทีนี้ว่าแล้วก็ขอใช้ห้องน้ำหน่อยนะหลังจากหมอกที่ได้พูดจบก็ยักคิ้วให้กับฟารังสองสามจึกตามสไตล์คนมาดกวนก่อนที่เจ้าตัวจะเดินเข้าไปล้างมือในห้องน้ำเป็นอันดับแรก หมอก ห้องนอนแขกชั้นล่างทางด้านซ้ายใช้ได้นะ กูบอกพี่เลออนไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่ามึงจะมา พี่เขาเลยให้แม่บ้านจัดเตรียมไว้ให้มึงด้วย คนตัวเล็กวิ่งตึกตักตามไปพิงกรอบประตูห้องน้ำแล้วได้เอ่ยปากบอกกับเพื่อนซีตัวโตที่กำลังล้างมืออยู่ หูยเนี่ย ถ้าไม่ติดว่าพี่เลออนเป็นพี่ชายมึงนะ กูจะจับมึงแต่งกับพี่เลออนแล้ว ผู้ชายห่าอะไร แสนดีชิบหาย จะบ้าเหรอ นั่นพี่ชายกู แต่ถ้ามึงจะจีบพี่เลออนเอง กูก็โอเคนะ พี่หมอก น้ำเสียงตกใจพางปรามเพื่อนดังขึ้นในทันที พร้อมกับตามมาด้วยการส่งสายตาฉ่ำวาวไปให้เพื่อนสนิทตัวโต อย่างมีเรศนัย ด้วยความนึกสนุกอีกเช่นกัน ร่างบางแอบขำในใจ ยามที่ได้เห็นเพื่อนซีกลืนน้ำลายอันหนืดเหนียวลงคอ แต่ทว่าแววตาถ่อความจืดเจือนออกมาอย่างชัดเจน ฟารังกั้นขำเอาไว้ไม่ไหว จึงได้ระเบิดเสียงฮาออกมา กูพูดเล่นแหม รู้หรอกนา มึงโดนเชือดแน่ถ้ามีคนอื่น เจอคนจริงเข้าไป เป็นไงครับ หมอกที่ไม่กล้าต่อล้อต่อเถียงกับใบหน้าทะเลนที่ยังคงเอาแต่กระเซ้าเย้าแหย่ใส่ตนอยู่นั่น เพราะทุกอย่างมันก็เป็นตามจริงอย่างที่ฟารังว่ามานั่นแหละ พี่หมอกจอมอ่อยไปทั่ว แพรวพราวไม่เลือกคนของน้องฟ้าคนนั้น ไปไหนแล้วนะ หลิมฝีปากบางยังคงขยับกล่าวสับหยอกยียวนใส่เพื่อนรักไปเรื่อยเปื่อย หลังทั้งคู่ได้หยอกล้อใส่กันเสร็จสรรพแล้ว ฟาลังจึงช่วยลากกระเป๋าเดินทางของเพื่อนซีตัวโต เดินนำไปทางห้องพักแขกในทันที มาเร็วพี่หมอก รีบอาบน้ำนอนซะ หรือจะไปนอนกับน้องฮาร์ปที่ห้องเด็กก็ได้นะ อีกชั่วโมงกว่าๆนู่น กว่าน้องฮาร์ปจะตื่น เออ งั้นกูอาบน้ำก่อน รอห้องฮาร์ปตื่นดีกว่า อยากจะเจอหน้าหลานมากกว่าแล้วจะฟัดพุงให้หนำใจเลย เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที มามี หลังจากได้ยินเสียงเจ้ยเจ้าของตัวน้อยอ้วนตุบส่งเสียงเรียกหากัน ใบหน้าหวานจึงได้หันไปส่งยิ้มกว้างให้ลูกน้อยในทันที ทั้งที่คุณแม่มือใหม่เข้าไปนั่งอ่านหนังสืออยู่เป็นประจำในที่ห้องนอนของเด็กน้องฮาร์ปนี่ เพื่อที่จะรอคนเป็นลูกตื่นขึ้นมา เพื่อทั้งคู่ได้เห็นหน้ากันแล้ว จะได้ไม่ต้องงองแงเรียกหากันอยู่ ดังเช่นเมื่อกี้นี้ ตื่นแล้วเหรอ หิวหรือยัง ปวดชิงช่องไหมครับคนเด็กที่เพิ่งตื่นนอนลุกขึ้นมานั่งอยู่บนที่นอนตัวเองด้วยสายตาแป๋วแหวว สายหน้าระรัวตอบกลับมาให้ ร่างบางจึงรีบลุกขึ้นไปหาลูก กะว่าจะอุ้มพาไปล้างหน้า ทว่าปลายหางตาดันหันไปมองทางกระโจมอินเดีย จึงได้สบเห็นว่าคนที่เอาแต่พร่ำบอกไว้ว่าจะเข้ามารอฟัดหลานตอนตื่น แต่ทว่าในตอนนี้ตัวเองดันกลับเพ้อหลับลึก นอนแน่นิ่งสนิทไปเองซะแล้ว ฟารังจึงตัดสินใจไม่เข้าไปปลุกหมอก ปล่อยให้เพื่อนซีนอนหลับไปก่อน เพราะหมอกคงจะเหนื่อยน่าดูกับการเดินทางข้ามทวีปมาหากันเช่นนี้ แต่ก็น่าจะมีอาการเจ็ตแลกร่วมด้วยนั่นแหละ ไอการปรับตัวไม่ทันแบบที่ฟารังเคยบินมาอยู่ที่นี่แรกๆ ก็เป็นเช่นกัน มามี มามี นึ่งไข่โย นิ้วป้อมๆของน้องฮาร์ปชี้ไปยังกระโจมอินเดียแดงในทันที ทั้งที่หันหน้ารุกริกไปจ้องมองด้วย ริมฝีปากบางยกยิ้มขึ้นมาในทันที ที่น้องฮาร์ปช่างสังเกตได้เห็นรูปร่างของหมอก ซึ่งมีเพียงแค่ขาเท่านั้น ที่ได้ยื่นออกมาอยู่นอกกระโจม อาหมอกครับ คนที่น้องฮาร์ปคุยด้วยในโทรศัพท์บ่อยๆนะครับลูก หมอกไหน คนเป็นแม่แทบจะขำพรืดออกมาทันควัน เอาแล้วไงหมอก ตื่นมาได้นั่งปาดน้ำตาแน่ๆ เล่นบอกรักกันผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนแทบจะทุกวัน แต่ทว่าน้องฮาร์ปกลับดันถามว่าหมอกไหนไปซะแล้ว ฟาลังที่แอบยิ้มกริ่มอยู่คนเดียว กลับไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่กับท่าทางของน้องฮาร์ปยังจะสงสัยคับข้องใจว่าคนที่ได้เห็นเพียงแค่ขานั้นเป็นใครกันแน่ เจ้าตัวเลยยิ่งดิ้นขลุกขลัก หวังจะลงพื้นอยู่ท่าเดียว แขนเรียวจึงยอมปล่อยให้เด็กตัวกลมได้ลงมาเหยียบพื้นได้ เจ้าตัวกลมก็ได้เดินดุ่มๆพุ่งเป้าไปยังกระโจมอินเดียในทันที ล่างปอมงอขาเริ่มหย่อนก้นนั่งยองๆ ดวงตากลมโตจับจ้องเพ่งพินิจดูใบหน้าคมคายของคนที่ยังคงหลับสนิทไม่ได้รับรู้เรื่องราวด้วยเลย แต่ฟารังก็ไม่ได้รู้เลยว่าน้องฮาร์ปที่อยากจะชะโงกใบหน้าดูคนหลับชัดๆ หรืออย่างไรกัน จึงทำให้หน้ากลมของตัวเองได้ขมำโขกลงไปบนแก้มสากของอาหมอกแทน เมื่อน้องฮาร์ปรีบหยัดแขนให้ลุกขึ้นมาได้แล้ว สิ่งที่ตามออกมาด้วยนั่นก็คือหยาดน้ำลายใส มันได้ยืดติดตามขึ้นมาด้วยแล้วนี่สิ ร่างสูงที่กำลังหลับไหลอย่างสนิทต้องสะดุ้งเฮือกจนเบิกตาโตตื่นขึ้นมาแตะสัมผัสถึงสิ่งที่หนืดหนืดอยู่ที่แก้มสากของตัวเอง แต่พอเมื่อลองป้ายๆแตะๆดูแล้ว จึงได้รู้สึกถึงความชื้นแฉะยืดเหนียวที่แปะติดอยู่ ประจวบกับใบหน้าคมคาย ได้หันควับมามอง ก็เจอกับต้นตอเข้าให้แล้ว ดวงตาคมหลีล็อกไปทางเป้าหมายที่เป็นน้องฮาร์ปกำลังนั่งพับเพียบรออยู่ในทันที เจ้าเด็กตัวป้อมนั่งจ้องมองหมอกอย่างตาแป๋วเช่นกัน จนเด็กน้อยคนนั้นอาปากปล่อยให้น้ำลายไหลยืดย้อยอยู่ข้างๆ คนที่เพิ่งจะตื่นขึ้นมาแบบเต็มตา ได้รีบทะลึ่งลุกตัวพรวดขึ้นมานั่งตัวตรงในทันที เต้าฮาร์ปของอาหมอกนี่เอ ง มาแอบหอมแก้มอาตอนหลับละเนี่ยคิดถึงจังเลยไหนมาฟัดหน่อยหมอกที่ทำท่าทางจะคว้าตัวน้องฮาร์ปเข้าไปก่อนแต่ปรากฏว่าเด็กหน้าตาแตกตื่นลนลานขั้นสุดจึงได้รีบคลานตุ๊บตับออกห่างแล้ววีบวิ่งกลับไปหาคนเป็นแม่ในทันทีทำเอาคนที่ไขว่คว้าได้เพียงแค่สายลมมีอาการหน้าเสียไปเรียบร้อยแล้ว ฟารังที่ได้ยืนมองเหตุการณ์ตรงหน้าอยู่พลันนึกสงสารคนที่เห่อหลานเขาอยู่เหมือนกันนะครับแต่หลานก็ดันจำไม่ได้จริงๆนี่นะ แง่ น้องฮาบจริงอาหมอก หมอกเอกการแสดงก็มาแล้วครับงานนี้ฟารังยังคงยืนมองจ้องการแสดงของหมอกให้กับน้องฮาร์ปดูอยู่เช่นกันคนเด็กที่ได้เห็นร่างสูงทำท่าจะร้องไห้จึงแอบพรุบพรุบโผล่แค่เพียงใบหน้าออกมาดูอาหมอกแต่ยังใช้ตัวของฟารังเป็นโล่กำบังให้กับตัวเองอยู่ส่วนตัวเองนั้น เอาแต่ไปยืนหลบอยู่ด้านหลังของมัมมี่พร้อมกำเสื้อของคนแม่จนแน่นมากฟารังจึงค่อยๆแกะนิ้วป้อมน้อยๆที่เอาแต่เกาะหนึบอยู่ออกและได้จูงแขนให้คนเด็กออกมายืนด้านหน้าของตนเองแทนน้องฮาร์ปดูดีๆสิครับนั่นใครเอ่ยหน้าอาหมอกไม่เหมือนในโทรศัพท์หรอครับลูกอาหมอกร้องไห้แล้วนะหลังคำพูดคนเป็นแม่จึงทำให้น้องฮาร์ปมั่นใจแล้วว่าคนตรงหน้าที่เห็นอยู่ไม่น่าจะมีอันตรายขาป้อมจึงค่อยๆย่างก้าวเดินกลับเข้าไปหาร่างสูงที่ได้แซงร้องไห้อย่างเชื่องช้าออกมาน้องฮาร์ปได้ลองเข้าไปนั่งลงข้างๆคนที่ยังคงเอามือปิดหน้าปิดตาตัวเองเอาไว้ ลงให้ทำไมครับ เจ้ากวางตัวอ้วนตัวน้อย ตกกลุ่มพรางอาหมอกแล้วแฮ่ หลังพูดจบคนที่แซงร้องไห้มาก่อนหน้าก็ได้คว้าร่างคนเด็กเข้ามาฟัดหอมแก้มน้องฮาร์ปกันไปยกใหญ่จนถึงกับน้ำลายได้ไหลย้อยพากันเปื้อนไปทั้งอาทั้งหลานเลยก็ว่าได้ ฟารังยืนยิ้มกลิ่มพลางส่ายหัว พอได้เห็นทั้งฮาร์ปและอาหมอกพากันหัวเราะคิกคักต่างชอบใจกันทั้งคู่คนเป็นอาที่ได้ฟัดพุงกลมๆนั่นจนเหน็ดเหนื่อยหอบไปตามๆกันร่างบางจึงได้ปล่อยให้สองอาหลานเขาเล่นกันไปทั้งแบบนั้นแต่ก่อนที่ฟารังจะได้เดินออกมาจากห้องนอนเด็กได้เอ่ยปากบอกกับหมอกไว้ว่าเดี๋ยวทั้งคู่ต้องพากันไปล้างหน้าด้วยนะเล่นกันจนมอมแมมด้วยกันทั้งคู่ไปหมดเลยแล้วก็ในตอนห้าโมงเย็นทั้งคู่ต้องพากันออกมากินข้าวเย็นด้วยหลังที่ฟารังกำชับได้เรียบร้อยแล้วขาเรียวจึงได้เดินออกจากห้องพักเด็กไป ฟารังที่ได้เดินออกมาจัดเตรียมทำอาหารขึ้นโต๊ะเอาไว้เพื่อสำหรับเพื่อนซี้ของเขาในวันนี้ ฟารังได้ลงมือทำข้าวผัดมันเนื้อกระเทียมกรอบและซุปมะเขือเทศเอาไว้ให้ พร้อมกับทำไข่ตุ๋นอบชีสและสลัดมักกะโรนีเอาไว้สำหรับน้องฮาร์ป ร่างสูงที่เดินออกมาเห็นว่าเจ้าบ้านได้จัดเตรียมวางจานไว้เพียงสามชุดเท่านั้น จึงได้เอ่ยปากถามถึงประมุขของบ้านอย่างพี่เลออนออกมา อ้าวฟา วันนี้พี่เลออนไม่กลับมาทานมื้อค่ำด้วยกันหรอ จัดสามที่เอง อืม ไม่ใช่แค่วันนี้หรอก พอเดือนนี้พี่เลออนต้องบินไปต่างประเทศ แถมกลับมาก็ต้องมีประชุมโปรเจกต์ใหม่อีก ฟารังได้บอกกล่าวกับเพื่อนที่สงสัย หมอกได้เอาแต่พยักหน้างึกงัก มาไอ้ อันนี้อาใหญ่ อร่อยมาก หล่างบางที่หันไปตอบคำถามพร้อมส่งยิ้มให้กับคนเป็นลูกไปพาง หันไปเม้ามอยกับเพื่อนซีไปพาง พี่เลออนก็เลยไม่ได้กลับบ้านมาสองอาทิตย์กว่าแล้วน่ะ นี่พอทูลหัวคนนั้นก็บ่นอุบคิดถึงหลานจะลงแดงตายเหมือนกัน หลางบางยังคงเม้ามอยเรื่องของพี่ชายตนให้กับเพื่อนสนิทได้ฟัง ว่าฟารังเองถึงกับต้องเป็นฝ่ายส่งโทรศัพท์ให้กับน้องฮาร์ปคุย และให้เอ่ยปากไล่ daddy ไปทำงานเสีย พอพี่เลออนเจอลูกอ้อนของน้องฮาร์ปเข้าไปนะ คิว <laughs> ฟารังที่ยังคงขำขันกับเรื่องราวของพี่ชายและน้องฮาร์ป ฟารังบอกให้น้องฮาร์ปสาธิตให้อาหมอกดูด้วย ว่าตนเองนั้นอ่อน daddy ยังไงบ้าง น้องฮาร์ปคนเก่งจึงได้เอ่ยปากพูดประโยคพิฆาตที่เลออนแพ้ต่อใจให้หมอกได้ลองฟังโดยทันทีเช่นกัน daddy ครับ หาเงินมาเยอะๆ เดี๋ยวซื้อขนมให้น้องฮะเยอะๆเลยนะ เพราะว่าน้องฮะชอบชอบขนมมากเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นใครเพียงได้เจอเข้ากับเจ้าเด็กน้อยตัวป้อมออดอ้อนเพียงเท่านี้ คนหลงร้านแบบเลออนถึงกับยอมตัดใจกัดฟันไปทำงาน เพื่อหาเงินมาซื้อขนมมาให้กับน้องฮาร์ปจอมขี้อ้อนโดยดุษฎี หมอกที่กำลังมองใบหน้ากลมที่ได้กำลังยัดช้อนไข่ตุ๋นเข้าปาก หลังจากที่สาวทิศพูดจบแบบออดอ้อนให้ได้ฟัง แก้มตุยก็เอาแต่เคี้ยวนุบนับ จนหมอกต้องหลุดความในใจออกมาด้วยเช่นกัน เป็นกูก็คงรีบวิ่งไปทำงานนะมึง ใครสอนให้พูดแบบนี้อะน้องฮาร์ป น่ารักจนใจเจ็บไปหมดแล้ว <laughs> อ่ะหมอกไม่สบายอยู่เจ็บตรงไหน เฮ้อไม่ไหวแล้ว ลางสูงไม่ว่าเปล่าถึงกับลุกจากที่นั่งของตนในทันที พร้อมกับเดินมาส่งจุ๊บลงบนกลุ่มผมนุ่มของเด็กน้อย ที่ยังเคี้ยวหนุบหนับอย่างอร็ดอร่อย ช่วงเวลาที่หมอกมาอยู่ด้วยกันที่นิวเจอร์ซีย์ราวๆเกือบจะครบอาทิตย์ เท่าที่จะสามารถใช้วันลางานมาได้มากที่สุดในเพียงเท่านี้ หมอกจึงเกิดอาการงอแง ราวกับเป็นเด็กน้อยขึ้นมาด้วยเช่นกัน ใช่ครับ หมอกมันงองแงใส่ผม บอกไม่อยากกลับไปทำงานเลย อยากจะอยู่กับหลานทุกๆวัน อยากจะอยู่ที่นี่ฟัดน้องฮาร์ปให้นานๆ แถมหมอกยังเกริ่นเรียบๆเคียงๆ บอกให้ร่างบาง ลองสร้าง account ให้กับน้องฮาร์ปดู มีลูกน่ารักขนาดนี้ ต้องป่าวประกาศให้โลกรู้ไปเลย แต่คนเป็นแม่กลับไม่ค่อยจะสนใจพวกโซเชียลมีเดียอะไรอยู่แล้ว จึงทำเพียงแค่เอ่ยแซวหมอกกลับไปว่า งั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาหมอกแฟนคลับ number one แทนก็แล้วกัน เพราะทุกทีคนตัวเล็กก็เพียงแค่ถ่ายรูปกับคลิปให้บอกเป็นบางโอกาส และก็ได้ส่งให้หมอกดูอยู่เป็นประจำอยู่ด้วยก่อนแล้ว แต่ฟารังก็แอบรู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ จะมีคนรู้จักน้องฮาร์ปได้ยังไงล่ะ ไปเห็นที่ไหนกันมาหรอ หมอกจึงได้ยอมเอ่ยปากสารภาพความผิด และก็ขอโทษกับฟารังออกมาในทันที ที่ช่วงแรกๆ ตนนั้นได้แอบเอาคลิปที่คออยู่กับเจ้าตัวเล็กไปลงใน ไอ จี ส่วนตัวด้วย แต่ดันมีคนสนใจสอบถามเข้ามาหลายต่อหลายคน กลายเป็นว่าหมอกเลยจัดการเปิด account ลับๆของน้องฮาร์ปไปโดยปริยาย แต่ถ้าหากถามว่าโกรธหมอกไหม คนเป็นแม่เมื่อได้ยินอะไรแบบนี้ครั้งแรก ก็ย่อมต้องมีความรู้สึกไม่พอใจกันอยู่บ้าง แต่พอลองได้มาคิดดูดีๆแล้ว ช่วงหลังๆมานี่ น้องฮาร์ปก็เอาโทรศัพท์ของฟาไปคุยกับหมอกเองตลอดเลย พอคนเป็นอาบอกให้เจ้าตัวน้อยทำอะไร ก็ดันเชื่อไปซะหมด จนไม่รู้ว่าในตอนนี้น้องฮาร์ปเป็นลูกใครกันแน่ ฟารังก็เลยถามกลับกับคนเป็นเพื่อนไปว่า ถ้าเกิดเอารูปเด็กลงโซเชียลแบบนี้ มันจะไม่ดีหรือเปล่า ส่วนหมอกนั้นตอบกลับมาเพียงแค่ว่ายังไม่ได้เปิดแบบเป็นสาธารณะนะ แถมไม่ได้เห็นน้องฮาร์ปชัดเจนหมดทุกสัดส่วนด้วย จะเห็นเจ้าตัวซะมากกว่า บางครั้งเห็นน้องฮาร์ปแค่หน้านิดๆหน่อยๆ แต่ทว่าเสียงคุยกันงุ้งงิ้งกับเสียงหัวเราะเอิ๊กอาร์กของน้องฮาร์ปต่างหากที่มันดูสดใสจนคนเขาสนอกสนใจกัน อาจจะเป็นเพราะว่าน้องฮาร์ปหล่อจนทะลุจอเกินเบอร์ไปด้วยละมั้ง คนอื่นเลยพยายามจ้องเพื่อให้เห็นสินะ แต่หมอก็ยังบอกต่อว่าถ้าหากฟารังไม่ชอบ ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆ แล้วก็ไม่ได้บอกฟารัง ไม่ได้ขออนุญาตฟารังก่อน แล้วก็จะไปลบทิ้งให้หมดเลย กระทั่งฟารังได้บอกว่าถ้าไม่ได้เอาไปทำอะไรที่ไม่ดีก็คงไม่เป็นไรหรอก แต่แค่กลัวคนจะเอารูปน้องฮาร์ปไปตัดต่อในทางที่ไม่ดีซะมากกว่า หมอกจึงให้สัญญากับฟารังว่าจะไม่เอาใบหน้าของน้องฮาร์ปออกสื่อให้เห็นชัดเจน เดี๋ยวรอน้องฮาร์ปเดบิวต์ด้วยตัวเองก่อน คอยเปิดตัวแรงๆเลย หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ก่อนเพื่อนซีตัวโตจะยอมบินกลับไทยไปได้ มีวายลองมาเกลี้ยกล่อมคนเป็นแม่ดูอีกครั้ง ฟ้า กูว่ามึงลองพาน้องฮาร์ปไป cast ดูบ้างสิ ได้ข่าวว่ามีคนเข้ามาติดต่อเรื่องให้น้องไปโฆษณานมอยู่ไม่ใช่หรอ เห็นพี่เลออนบอกกูอยู่ แน่ เห็นไหม สนิทกันขนาดนี้มาเป็นพี่สะใภ้กูไหม คนตัวเล็กยังไม่วายที่จะกระเซ้าเย้าแหย่กลับมายียวนกวนเพื่อนซีกลับคืนอีก ฟ้าที่ชอบแนวออกแซวหมอกเรื่อยๆในเรื่องให้มาเป็นพี่สะใภ้ใหญ่แห่งตระกูลสกุลกัลยาวัฒน์ยังไม่ยอมเลิกลาเพราะชอบ reaction จากใบหน้าคมเข้ม ฟ้าหลังคิดว่ามันดูแล้วตลกดี นี่คุยเรื่องน้องฮาร์ปไงไอ้ดื้อไงโผล่มาเรื่องกูอีกแล้ว กูขอร้อง เพราะกูยังอยากมีมันไว้ใช้งาน อย่าให้คนคนนั้นพรากมันไปจากกูเลยนะ อ่ะ กูไหว้ก็ได้ไอ้ฟ้า ฟารังเกิดเสียงขำขันดังรั่นของฟารังเกิดขึ้น เด็กน้อยที่เห็นคนแม่เปล่งเสียงหัวเราะเอิ๊กอากออกมา ตนจึงได้ลองหัวเราะเอิ๊กอากผสมผสานไปกับคนแม่ด้วยทั้งแม่ทั้งลูกเลยคราวนี้ เนี่ย แต่ถ้าน้องฮาร์ปได้มีโปรไฟล์ผลงานบ้าง ก็ท่าจะเท่ดีไม่หยอก ดังเปรี้ยงปร้างแบบพ่อน้องฮาร์ปไง เพื่อนซีตัวโตดันเผลอหลุดปากพูดถึงพ่อของน้องฮาร์ปออกมาจนได้ เชียแล้ว โทษเว้ยฟ้า คือกูไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้น หมอกที่แบบว่านิ้วหน้าคิ้วขมวดรู้สึกผิดอย่างจริงจัง จนทำให้ร่างบางได้สบเห็นใบหน้าคมเข้มของหมอกเจือแววตาความรู้สึกผิดจริงๆ อาหมอกจะต้องกลับไปไทยแล้วครับน้องฮาร์ปหมอกเปลี่ยนบรรยากาศโดยการหันไปคุยเล่นกับคนเป็นหลานแทน ไหนอาหมอกไปไหน น้องฮาร์ปทำหน้าฉงนใส่คนเป็นอา หมอกจึงได้หอมแก้มกลมไปฟอดใหญ่เลย ไว้เดี๋ยวอาหมอกมาหาอีกนะครับ น้องฮาร์ปต้องคิดถึงอาหมอกด้วยนะ นี่ เอฟ ซี number one ห้ามลืมกันนะครับ เอฟ จี วัง ลืม ฟารังกับหมอกถึงกลับต้องระเบิดขำใส่กันอีกครั้ง หลังจากน้องฮาร์ปพูดจบ หมอกเอาแต่ส่ายหัวพร้อมกับบ่นอุบออกมา เจ้าลูกหงานี่ ลืมกูแน่ๆ ขนาดยังไปไม่ถึงไหน ก็บอกจะลืมซะแล้ว คนผิวน้ำผึ้งพูดจบก็ยกมือขึ้นมาทำท่าปาดน้ำตาออกจากใบหน้าบูบี้ของตัวเอง จนได้มีเด็กน้อยผู้ที่หลงกลเข้าแล้ว ยอมถึงกลับเอ่ยปากปลอบใจให้กันแทน โอ้โอ้อาหมอกยงให้แงแงทำไมฮะ ฟารังถึงกับส่ายหน้าแบบเอือมระอาให้กับเพื่อนซีต่างไซสุดแสบ ที่มันได้ขยันสรรหาวิธีหลอกล่อเจ้าเด็กน้อยตัวป้อม ให้ได้เข้าหาตัวเองได้ดีจริงๆเลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมในช่อง pH7.14 เล่านิยายเสียงด้วยนะคะ ชื่นชอบนิยายเรื่องนี้สามารถคลิกที่ลิงก์แล้วกดเข้าไปอ่านติดตามตามในเว็บไซต์ที่แสดงลิงก์ไว้ด้านล่างได้เลย แต่ถ้าหากใครต้องการฟังไปพร้อมๆกัน เรื่องนี้จะสามารถเล่าต่อยันตอนจบได้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเตือนกันไว้ จะได้ไม่พลาดในตอนใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินของช่องด้วย แล้วพบกันตอนใหม่ตอนหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ